สวัสดีครับ กลับมาพบกับ My Free People ครับ ประจำวันศุกร์ที่ 3 กันยายน 2564 แต่จริงๆผมอัดคืนวันที่ 4 ผลของการลงมติคงออกมาแล้ว แต่ว่าประเด็นที่ได้ฟังคือมันเป็นเรื่องราวของ นะครับสามพี่น้องนะครับพลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตรแล้วก็พลเอกอนุพงศ์นะครับ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ที่ผมเชื่อว่า ผู้ร่วมงาน นับถือพี่น้องกันตั้งแต่เรียนจบมาจนถึง วันนี้ก็ ช่วงท้ายๆของชีวิตก็ยังเหนียวแน่น ตลอดช่วง ของการ เข้างานเป็นทหาร ผมว่ามันก็ เป็น สุดยอด case study อันหนึ่งและร่วมกัน นะครับ แล้วก็มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแล้วก็ มีผลต่อการพัฒนาประเทศอย่างยิ่งมากๆเลยนะครับสำหรับอำนาจทางการเมืองในเมืองไทยอย่างเงี้ย นะครับซึ่งมันถูกผลักดันโดยขุนทหาร นะครับแล้วก็ แต่ว่าจริงๆมันทำให้ระบบการเมืองนี่ มันผมว่ามันเพี้ยนไป มันไม่ได้ drive สังคมใน ประเด็นที่มันควรจะไปนะครับคือบางที ผมก็ไม่มีคำอธิบายในเชิงของรัฐศาสตร์ว่าทำไมทหารจีนไม่ปฏิวัติสีจิ้นผิงอ่ะ ถูกป่ะ เพราะว่าทั้งที่สีจิ้นผิงก็เป็น วิศวกรธรรมดาไม่ใช่ทหารไม่มีอาวุธอยู่ในมือ แต่ทำไมเขาคุมทหารได้ แต่ทำไม ประเทศไทยกลายเป็นวอร์ลอร์ด ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยสมัยย้อนกลับไปเมื่อ เกือบ100 ปีที่แล้ว100 ปีเปล่า100 ปีเปล่าผมว่า ใช่100 ปี18ประมาณสงครามฝิ่นประมาณสงครามฝิ่น ใช่100 ปีที่แล้ว สมัยก่อนก็เจียงไคเชก ก็เป็นวอร์ลอร์ดนะครับแต่ว่าก็อาจจะมาพ่ายแพ้ให้กับ เหมาเจ๋อตุงคือประเทศไทยก็ยังวนอยู่ ในความเป็นทหาร แต่จริงๆแล้วจริงๆมันก็ไม่ใช่ประเด็นนะ ถ้าสมมุติว่าอาชีพไหนก็ได้มา ทำให้ประเทศมันเจริญรุ่งเรืองไปอ่ะ แต่มันพอดีผมฟังท่านนายกให้สัมภาษณ์เมื่อวันศุกร์ นะครับให้สัมภาษณ์เมื่อวันศุกร์เรื่อง ความขัดแย้งกันในพรรคพลังประชารัฐ และเรื่องของการที่จะโหวตล้มรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่โหวตล้มรัฐธรรมนูญ โหวต ไม่ไว้วางใจในนายกนะครับ ซึ่งเราก็ประเมินกันแล้วว่า มันคงเป็นไปได้ยากแต่มันมีอาการกันอยู่ไง มันเลยชูประเด็นในที่ว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง3ปอ มันมี layer ของการจัดการของพรรคพลังประชารัฐอยู่ นะครับเขาบอกว่าโอเค บิ๊กป้อมพี่ป้อมก็ไปดูแลพรรคเป็นนักการเมือง นะครับ ส่วนท่านนายกเป็นนายกอย่างเดียวนะครับ แล้วอนุพงศ์ก็ไม่ยุ่งการเมืองก็เป็นมหาดไทยคุมมหาดไทยอย่างเดียว คือในความเป็นการเมืองมันก็คือการเมือง คือจะมารังเกียจว่าการเมืองมันสกปรกไม่ได้เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่ก้าวขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.หรือทุกคนที่ก้าวขึ้นมาเป็นตำแหน่งใหญ่ๆในองค์กรใดไม่ว่าองค์กรใดหนึ่งไม่ว่าองค์กรใดองค์กรหนึ่ง ก็ ต้องใช้การเมือง ให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าในมหาวิทยาลัยใครจะเป็นคณบดีใครจะเป็นอธิการบดี พวกนี้เป็นการเมืองหมด นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะให้เจ๋งจริงเนี่ยมันต้องแบบท่านนายก บิ๊กจิ๋ว ลงมา ชาติชายลงมาเล่นการเมืองกันเลย ถูกไหมครับหรือแม้แต่พลเอกเปรมเองถึงแม้จะถูกส่งมาก็ตามเนี่ย ท่านก็ยังเป็นนักการเมืองในแบบของท่าน คือมันได้มาสัมผัส การเมืองกลไก คือมันไม่ใช่ขาลอยหรือถ้าขาลอยหรือว่าลอยตัวขึ้นมาอย่างเงี้ย คือสุดท้ายแล้วเนี่ย มันไม่ได้ใช้การเมือง คือการเมืองกับราชการไม่เหมือนกันการเมืองผมมองว่าการเมืองเป็นตัว drive ราชการ แต่เมื่อใช้ราชการใดราชการก็จะไม่ไปไหนนะ ถูกไหมเพราะฉะนั้น ท่านนายกเนี่ย พยายามเล่นการเมืองแบบราชการ แต่ไม่ได้เล่นการเมืองแบบนักการเมืองที่พยายามที่จะ สร้างประโยชน์ หรือ create ประโยชน์รังสรรค์ประโยชน์ใหม่ๆให้กับสังคม ผมพูดประเด็นเนี้ย นะครับคือผมตั้งแต่ผมนั่งคือเรียนรู้นะผมว่า ผมเรียนรู้ ในช่วงหลังๆว่า เฮ้ยมันมี layer มันมี ลักษณะความสัมพันธ์ของ ลักษณะตรงนี้อยู่ นะครับ แล้วทุกคนก็คาดหวังว่าเฮ้ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเราก็ ถอนไม่ขึ้น ก็ยังวิเคราะห์ไม่ออกว่า ไอ้กลไกมัน มันปลุกมันฝังลงไปลึกแค่ไหนแล้วมันจะถอนรากถอนโคนออกมาได้ยังไง ก็ในเมื่อจริงๆจริงๆมันก็ไม่ใช่ไม่ดีแต่มันไม่ดีที่ว่า ผลลัพธ์ออกมาไม่ดี ผลลัพธ์ออกมาไม่ดี ไม่ใช่ว่าทหารไม่ดีไม่ใช่ว่าท่านนายกไม่ดี นะครับถึงแม้ว่าจะมีคนบอกว่า ท่านเป็นผู้นำที่ไม่มีประสิทธิภาพซึ่งมันก็ โชว์ให้เห็นถึงความเป็นจริงถึงผลลัพธ์ที่ออกมา ไม่ว่าสถานการณ์อะไรก็ตามตัวเลขมันก็บอกแต่ท่านก็บอกว่าท่านทำดีท่านเป็นนายกที่ดีที่สุดหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ก็ ไม่รู้ใครตอบได้ยังไงผมเองแต่ว่าก็เห็นว่าเอามองไปรอบๆอ่ะ มันเป็น empirical fact อ่ะ มันเป็นเชิงประจักษ์แล้วว่ามันเป็นอย่างนั้น นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้โครงสร้างของความเป็นสามปอผมก็ดีนะ แต่ถ้าเกิดภายในเวลา7 ปี หรือภายในเวลาระยะหนึ่งออกมาเนี่ยมันต้องเห็นผลงานที่มัน เป็นเชิงประจักษ์เห็นเด่นชัดนะ ถูกไหมมันไม่ได้เด่นชัดไง เพราะว่า กลไกใน3คนที่เข้ามาแล้วเนี่ยมันไม่ได้ให้ประโยชน์กับประชาชนผมพูดได้แค่เนี้ย เพราะว่าคือสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นคำตอบว่าไอ้ระบบประชาธิปไตยแบบไหนมันควรจะเป็นแบบไหน แล้วผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของประเทศลักษณะของสังคม แล้วก็สไตล์ของผู้นำที่ออกมา ถูกไหมครับ อย่างเมืองจีนก็เจริญเติบโต เวียดนามก็เจริญเติบโต <coughs> บางคนก็บอกว่าเวียดนามกำลังจะมาชนะไทย เหมือนกับบทความของพี่เอชัชวีอย่างเงี้ยถูกไหมครับ หรือบางคนหรือแม้แต่ คุณเศรษฐาทวีสินก็บอกเวียดนามมันสู้ไทยไม่ได้ หรืออะไรก็ตาม บางทีมันไม่ใช่ว่าให้เรามีสูตรสำเร็จแล้วก็มาวางปึ้ง แต่ว่า หรือแม้แต่ระบบเผด็จการหรือจีนก็เผด็จการ เห็นไหมเพราะฉะนั้น ให้ดูที่ผลลัพธ์ ให้ดูที่ผลลัพธ์ ว่าผลลัพธ์จะออกมาอย่างไง นะครับแล้วบางทีมันก็เป็น attitude ของผู้นำว่าคือสุดท้ายแล้วเนี่ยเฮ้ยประเทศนี้มันไม่ได้เป็นของ สามพี่น้องนะถูกไหมครับ แล้วก็ไม่ดูสิแล้ว คือ พูดง่ายๆว่า ถ้าเศรษฐกิจมันดีชีวิตทุกคนดีประเทศเจริญ ผมว่ามันก็ไม่มีใครว่าอะไรมากเท่านี้นะ แต่เขาก็อาจจะว่าเขาก็อาจจะเบื่อ เขาบอกมันก็ไม่มีใครน่าจะบ่นอะไรมากเท่านี้แต่ว่า มันไม่ได้อย่างคิดมันไม่ได้อย่างใจ มันตอบสนองไม่ได้ มันขับเคลื่อนประเทศไม่ได้ประเทศไม่เจริญนะเอางี้กว่า ผมมองไป ได้แค่นั้นแต่ว่ามันเป็น attitude ที่ว่ามัน โอ้ยเห็นแล้ว ก็ยัง คือ ผู้สื่อข่าวนักวิเคราะห์ข่าวนะก็ยังบอกเองว่ามัน ประเทศไทยมันถูกปกครองโดย ฝักฝ่ายอ่ะมันฝ่ายตรงข้ามกัน คือประเด็นผมฟังว่ามันเป็นฝ่ายตรงข้ามกันแสดงว่า ต่างฝั่งต่างก็มีเป้าหมายที่ไม่เหมือนกัน แต่ส่วนประเทศอื่นหมายความว่าเขาไม่ได้เป็นตรงข้ามกันเขาเป็นฝ่ายค้านแต่ว่า ยังอยู่ในบริษัทเดียวกัน หรือว่าคืออย่างนี้มัน ในบริษัทอาจจะไม่มีฝ่ายค้านแต่ว่าในบริษัทมันก็อาจจะมีคอมมิตี้แล้ว หรือว่า มาผลักดันให้บริษัทไปในทิศทางเดียวกัน ประเทศไทยมันไม่ใช่ประเทศไทยอาจจะมีหลายฝักหลายฝ่ายและแต่ละฝ่ายก็จะ ขัดแย้งกัน ฉุดขากันแทนที่จะมุ่งไปข้างหน้าแต่ว่าว่าดึงไม่ให้มุ่งไปข้างหน้า ต้องเอามาเป็นผลงานของกูอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าผมพยายามตีความนะว่าสำหรับ การวิเคราะห์ข่าว แต่ผมเชื่อว่าเราคงวิเคราะห์ข่าวกันไปในหนึ่งระดับ สุดท้ายมันก็ วนไปเวียนมาไม่ได้หนีไปไหน ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกจาก อะไรอ่ะ จากการโหวตไม่ลงมติได้ยังไงเนี่ยนะ สุดท้ายก็คงได้นายกมา เป็นอะไรเป็นนายกคนเดิมมาเป็น นายก แล้วชีวิตเราคงจะวนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยสิ่งที่เป็นห่วง ประเทศเราจะโตไปทางด้านไหนแต่ทิศทางไปทางด้านไหน แต่ถ้าเกิดเรามาดูแล้วเนี่ยไอ้ foundation ของวิธีคิดของเราการทำงาน ของราชการเนี่ยผมว่า ตามเขาไม่ทันจริงๆบางครั้งเราไปลอกมาไปตีความมาก็ยังลอกมาไม่หมด ลอกแต่เปลือกมา แล้วยิ่งการเปลี่ยนแปลงในยุคนี้มัน ฉับไวเนี่ยนะครับแล้วถ้าเราไม่มี foundation เราไม่มี architecture ที่ดี นะมีมโนทัศน์ ที่ชัดเจนแล้วเราแชร์มโนทัศน์กันได้นะ ว่าผมว่าผมเหนื่อยผมว่าเป็นห่วง เรายิ่งมองภาพไปอ่ะ ไอ้อำนาจเก่าเนี่ยก็ชนะ แล้วสุดท้ายเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือเห็นพรรคฝ่ายค้านผมว่า พรรคฝ่ายค้านนี่โดนวางยาเยอะนะ โดนวางยาเยอะ เหมือนกับ ไอ้อภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย มัน ครั้งนี้มันไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเหมือน ครั้งที่ผ่านมานะครับคือทางฝ่ายรัฐบาลก็อาจจะสับๆชิวๆดูชิวๆนะครับแล้วทางพรรคฝ่ายค้านก็ดูเหมือนจะมีข้อมูลใหม่ดูเหมือนจะมีได้มาโดยง่าย ต้องมองหลายๆชั้นผมว่าดูเขาก็สามารถแก้ต่างในหลายๆจุดมาแล้วบางครั้งเราเซอร์ไพรส์ ให้มันหลุดมาได้ยังไง ผมว่าโดนวางยาป่ะ อันเนี้ยแล้วมันก็เป็นเกมการเมืองซึ่งมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับประชาชนเลย เราไม่ได้เกิดประโยชน์ในการปรับปรุงตัวเหมือนกับที่ท่านอนุทินว่าเป็นคำพูดที่ดูดีนะแต่ว่าไม่รู้ว่า จะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์และปรับปรุงได้ยังไง เรื่องนี้ต้องคอยดูครับ แต่สิ่งที่เราเห็นแน่ๆก็คือเราพี่น้องกัน นะครับ จะรักกันจนตายจริงๆเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับ